ช็อตที่สองครับของการปั่นทำบุญนะครับของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ โรงพยาบาลราชบุรีนะครับวันนี้เรามาปั่นทำบุญที่วัดป่าคำเจริญของท่านอาจารย์สว่างนะครับที่ ตำบลห้วยขยุงอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทางที่ออกจากจังหวัดอุบลราชธานีมาเมื่อเช้านี้ก็ ถึงวัดนี่ก็ประมาณสามสิบกิโลนะครับ ตอนนี้สมาชิกเราก็ยังดูสบายๆนะฮะ มีเหนื่อยบ้างดันบ้างก็ธรรมดาเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ถึงกับ สาหัสสากรรจ์นะครับ นี่ผมก็จะพาปั่นไป แนะนำสมาชิกนะครับ ของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ อันนี้ก็ระหว่างปากทาง เส้นทางอุบลศรีสะเกษนะครับ มาถึงตำบลห้วยขยุงนะครับ ก่อนถึงอำเภอกันทรารมนี่ก็ จะปั่นเข้าไปที่วัดป่าคำเจริญนี่ก็ประมาณห้ากิโลนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ ไล่ตามนะครับเพื่อถ่าย นะครับจะมีสมาชิก แถวหน้าเรา นำหน้าไปแล้วนะฮะ อ่าละครับ โอ้ปั่นกันชิวเลยฮะวันนี้ อากาศดีเย็นๆสบายนะฮะระวังรถสวนนะครับทางโค้ง โยมติ๊กเอ้ยช้าๆหน่อยโยมติ๊ก เห็นหลังคาวัดแล้วมันแรงมันมาจากไหนเนี่ย เลขาโยมติ๊กเรานี่ ยิ่งใกล้วัดมาแรงก็ยิ่งเยอะนะครับ เหมือนมีแม่เหล็กดูด เห็นหลังคาวัดมานี่โยมติ๊กปั่นเลี้ยวเลย รถสวนรถสวนรถสวน ผมต้องไล่กวดโยมติ๊กก่อน อ้าวอันนี้วัดห้วยขยุงไม่ใช่ใช่ไหมครับ คนละวัดนะครับ วัดห้วยขยุงไม่ใช่ ระวังรถด้วยนะครับวิวแชร์วิวแชร์วิวแชร์ วิวแชร์ อ่าเลขาติ๊กเรา
แรงเยอะ
เลขาติ๊กเราเห็นหลังคาวัดแล้ว ไม่ได้ริ้วเลย ใจร้อนอยากอยากเห็น วัด ตามไปด้วยพี่น้อยนะหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะครับ มีใครอยู่ทำหน้านั่น ทำหน้านั่นก็คือพี่บี้นะฮะพี่บี้ เก็บกิจนะครับ อ่ะเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายระวังด้วย ระวังด้วยเลี้ยวซ้าย ระวังเกี่ยวกันนะครับ อ่า ท่านผอนะฮะนายแพทย์สุภชัยสุขธรรมาสนะครับ นะครับ ปั่นมากันด้วยนะฮะวันนี้นะครับ อันนี้พี่เบนนะฮะหัวหน้าฝ่ายการ หัวหน้าฝ่ายขายเรา ฝ่ายจะซื้อไม่ใช่ฝ่ายขายฝ่ายจะซื้อ ที่พี่อีทหัวหน้าพยาบาลดมยานะฮะ เมื่อกี้ได้ยินข่าวพี่ลงไปสำรวจคลองละ สำรวจคลองข้างทางไปหนึ่งยกนะฮะ เห็นว่าหลบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เกือบได้ ซี พี อาร์ แล้วเว้ย อ่าพี่กิตไปแล้วนะพี่กิตหัวหน้า พยาบาล โอ พี ดี กับน้องหมิงนะฮะผู้ช่วยเลขานะครับ นะครับ สมาชิกทั้งหลายที่เห็นวันนี้ก็จะได้ไป ประลองกันที่สวนผึ้งนะเดือนพฤศจิกายน พี่อู้นะครับหัวหน้า ฝ่ายเคหบริการไปแล้ว นะครับ อันนี้น้องดอทนะฮะสมาชิกใหม่ ครับ กายภาพบำบัดครับ อ้าว ใครอยากได้ YouTube แล้วขึ้นมาเร็วเดี๋ยว memory หมดนะ อ่าพี่บี้เรานะครับ อันนี้น้องแอนเรานะครับนักกายภาพนะครับวันนี้ โอ้โหวันนี้น้องแอนปั่นถึงแล้วนี่สามสิบกิโลนี่ขนาดขาเจ็บๆนี่ นี่น้องหมูนะฮะ น้องหมูน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบเป็นน้องหมูน้องเจี๊ยบ เวียนระเบียนเรานะฮะ อันนี้ก็สมาชิกใหม่เหมือนกัน อ้าวนี่น้องตุ๋มนี่ ขาขาแบบขาขาอะไรนะเรียก สมาชิกผู้ก่อตั้ง นะครับ ตอนนี้ขาแข็งละ อ้าวนี่ใหม่ซิงซิงเลยนี่น้องลุงเรานี่นะครับ อันนี้ใหม่หมดทั้งตัวเลยนะเนี่ย เสื้อผ้าชุดเชิ้ต ยกเว้นคนกับจักรยานเนี่ยเก่า นะฮะ ดูหน่วยก้านนี่ครับโอ้โหถ้าทางจะถ้าจะปั้นขึ้นนะเนี่ยปั้นขึ้น ฮะ ดาวรุ่งพุ่งแรงใช่ไหมฮะ นี่พี่พุ่งกีแล้วนะหัวหน้าฝ่ายโภชนากรนะฮะโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ออกรถสกาย เอส แอล ล่าสุดใหม่ๆซิงๆนะฮะเนี่ย ขนาดจระบียังไม่ยังไม่ลื่นนี่ปั่นฉิวเลยนะเนี่ย โอ้โห เข็นมาดันมาสามรอบแล้ว เออ บรรยากาศร่มรื่นนะครับทางไปวัดป่าคำเจริญนะครับ นี่ผมจะรอสมาชิกที่เหลือนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้แยกกันเป็นกลุ่มๆนะฮะตามแรงใครแรงมันละ ใกล้ถึงเป้าหมายละนะครับ ก็ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ ทางเข้าวัดป่าคำเจริญของท่านอาจารย์สว่างอันนี้ก็เป็น สาขาวัดหนองป่าพงนะฮะของหลวงปู่ชานะครับ นะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็น สาขาของแม่น้ำมูลนะครับ นะฮะ อ่า อ่าสวยนะครับ นี่ถ้าไม่ได้มาปั่นจักรยานก็คงไม่เห็นนะครับ นะครับ ถ้าใจมาเที่ยวเองอ้าวพี่ไปแล้วพี่เท่าเรา พี่เท่าเราหัวหน้าฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ อ่าผมก็จะคอยตามเก็บ อ่าวันนี้พี่ปานนะฮะ ผู้ช่วยรองบริหารนะครับ ท่านลุงลุงทรงพลนะฮะ แรงดีมากคุณลุงนี่ดูรองเท้าซะก่อน มีที่ไหนในในประเทศไทยในโลกนี้รองเท้านี่บริษัทไหนขายเนี่ย โอ้โห คราวที่แล้วสีอะไรนะคราวที่แล้วสีฟ้าแดงใช่ไหม วันนี้เหลืองแดงวันนี้เหลืองฟ้าโอ้โห สุดยอด อ่าพี่ไทยเรานะฮะพี่ไทยเรา สมาชิกนอกโรงพยาบาลนะครับผบ.ทบ.พิจิตรนะครับอ่าของหน้าทางวิบากเล็กน้อยนะครับ วิบากเล็กน้อย อ่านี่ พี่แป้และป้าป้านะครับ สมาชิกประจำของเรา อ่าระวังนะครับทางวิบากเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆปั่นไม่เป็นไรไปไปทรงตัวดีๆ ไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวล้ม ถ้าไม่กลัวแล้วจะไม่ล้ม ถ้ากลัวแล้วมันจะล้ม อ้าว คุณหมอพรขึ้นหน้าไปเลยครับ อ่าคุณหมอพรวันนี้ โอ้โห ปั่นมาได้ยังไงสามสิบกิโลนี่ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โห อ่านี่พี่แต่บุคคลเรานะฮะ แล้วก็น้องชายนะครับคุณกาฟิล นะฮะ น้องชายคนเล็กสุดนะฮะ อ่าทางวิบากพอให้เล็กศึกษาเล็กน้อย ให้สมศักดิ์ศรีรถจักรยานเสือภูเขาหน่อยที ใช่ไหม โอ้โหผมไม่ได้ปลดล็อกโชว์กันในเด้งดีน่าดูเลย เอาละท่านพี่ส้มแล้วนะฮะ พี่ส้มเราขับ ยี่สิบเก้านิ้วนี่พี่เตี้ยเรา ช่างศิลป์หนึ่งเดียว นะครับ ช่างศิลป์คู่บุญของโรงพยาบาลอุบลรักษ์
คู่บุญ
อันนี้พี่บุญกอง
สวัสดีครับ
เป็น สารถีของโรงพยาบาลนะฮะอันนี้ก็คู่บุญเหมือนกัน นานละอันนี้พี่ พี่ต้นนะฮะพี่ต้น นักรังสีเรานะฮะ โอ้โหวันนี้มาหลากหลายมากนะครับชมรม ค่อยๆไปนะค่อยๆไปไม่เป็นไร แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ให้น้องจิมมี่เรานะฮะพิเศษกรเรานะครับ อ่า สบายๆนะฮะ หมดหรือยัง หมดแล้วโอเค อ่าแล้วครับผมปิดท้ายละ ค่อยเก็บตกนะครับ ก็อย่างนี้ค่อยสมศักดิ์ศรีวัดป่าเลยเนาะ แหมต้องมีลูกรังให้ลุยเล็กน้อย นะครับ เอาละครับไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราก็ไป มีความสุขได้ทำบุญ ได้ถวายสังฆทานนะฮะ ได้ทำมาทำ สงบสติสงบใจตั้งสติกันใหม่ในช่วงเข้าพรรษา ชิดซ้ายด้วยครับรถยนต์ยนต์ข้างหลังชิดซ้ายด้วยครับ ชิดซ้ายด้วยรถยนต์มาครับ ครับแบ่งทางจราจรสัญจรครับ อ่าแล้วครับ เดี๋ยวเราได้ทำบุญกันนะในช่วงเข้าพรรษานะครับถวายสังฆทานนะครับ ที่วัดป่าคำเจริญนะฮะของท่านอาจารย์สว่างนะครับสาขาวัด หนองป่าพงของท่านหลวง